ถ่ายรูปกูไว้
เดี๋ยวโยมเดินมานี่เลย เออเดินมานี่ ใต้ต้นไม้ดีกว่า
ถ้าหลวงพ่ออยู่วัดไหนก็ได้เลย
เสียงรถดัง
อยู่แถวไหนก็ได้เลยแต่ถ้ามันมาจากรังสิตไม่กลัว
มานั่งนี้ดีกว่านะเสียงรถดัง
ไม่ได้ขอเงินนะจ๊ะ
ฮะ
มาเก็บขยะขาย
อ๋อเก็บขยะขายอ๋อ
มาขายซอยสองวันนี้แหละ
อ่าอ่าอ่าไม่เป็นไรนั่งนั่งก่อน
ไม่ได้ขอเงินนะ
อ่าไม่ได้ขอเงิน
แล้วข้างบนทำไมไม่ว่าเขาขอเงินกันหลายคนบนสะพานลอยอะ
เสียงดังเดี๋ยวไม่เอา อ่า
ใจดำเนาะ
ไม่ไม่ไม่ เสียงดัง
พระ
อายุเท่าไหร่แล้ว อายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบกว่า
กว่าเท่าไหร่
หกสิบเก้า
หกสิบเก้าโอ้ยัง
จ้ะเกือบเจ็ดสิบแล้ว
ฮะ
พ่อแม่เสียหมดแล้วจ้ะอยู่โคราชอยู่พี่ใหม่ น้องเรียนหนังสือหมดเลย
แล้ว
บวชเณรสามองค์บวชพระสามองค์เลย
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่
ฉันคนโตเก็บขยะขายอ่ะเก็บหน้าเซเว่นน่ะ
ฮะ เก็บได้วันเท่าไหร่
ไม่ถึงร้อยอ่ะ นั่นตาหนูนี่มาจากนครสวรรค์จ้ะให้มันมาถ่ายด้วย
ไม่เป็นไรเอา
นี่มันก็เก็บของเก่าเหมือนกัน ไอ้เนี่ยเร่ร่อนแน่นอนมันไม่เก็บขยะหรอกมันเร่ร่อน
ได้ได้ทุกวันไหม
ได้ขวดทุกวันเก็บหน้าเซเว่นเก็บบกส
อ๋อ อ๋อ
โอ้ขวดขยะที่เขาทิ้งไว้ใต้โต๊ะนะ อันนี้อยู่นครสวรรค์ อันนี้เร่ร่อนจ้ะไปทั่ว
อ๋อ
ฟิวเจอร์รังสิต วังน้อยไปทั่วตลาดโรงเกลือ
แล้วโยมอยู่กับใครตอนนี้
นี่ไม่รู้จักเขาหรอก
ไม่อยู่กับใคร
อยู่คนเดียวจ้ะ
อยู่คนเดียว
เออ
แล้วไปพักอยู่ที่ไหนบ้าน
เมื่อคืนก็นอนในธนาคารออมสินเนี่ย บางวันก็นอนที่โต๊ะโต๊ะที่เรานั่งเมื่อกี้
อ๋อนอนตาม
โต๊ะที่เขามานั่งเล่นรถแท็กซี่จอดน่ะ
ตามชานชาลาที่พักโดยสารนั่นเหรอ
ที่พักไม่ใช่นอนนอนออมสินอย่างเดียว
อ๋อ
เนี่ยนานๆเขาออมสินเนี่ยเขามานอนกันเยอะแยะ
แล้ว แล้วกลัว กลัวอันตรายไหม
ไม่รู้จักพวกเร่ร่อน ไม่กลัวเฉยๆนอนกันหลายคนไม่กลัว
แล้วอาบ แล้วไปอาบน้ำที่ไหน
อาบน้ำก็เสียเสียเสียสามบาทเข้าห้องน้ำก็อาบไปด้วยมีห้องน้ำอาบ
อ๋อ
ข้างเซเว่นอ่ะมีห้องน้ำอาบ
อ๋อ สามบาทอาบครั้งหนึ่ง
ที่พวก อาบอาบ ไปเสียเสียเข้าห้องน้ำปวดท้องด้วยไปอาบไปด้วยมีมีก๊อกน้ำให้อาบ มีฝักบัวให้อาบ
แล้วไปกินข้าวที่ไหนวันวันหนึ่ง
ไปขอหาขอเขากินสะพานเขามีตลาดนัดตลอด เวลากับข้าวเหลือก็จะให้เรากิน มึงจะเอาแกงอะไรเขาให้หมด
แล้วอยู่งี้
ไก่ทอดไม่เอาตังค์
แล้วอยู่
ไปขอเขากินได้ไม่หวง ไปแล้วก็กลับมาเลย
แล้ว แล้วอยู่ทุกวันนี้เรา มีเงินใช้ทุกวันไหม
ไม่ได้ ไม่มีตังค์หมดแล้วใช้หมดแล้ว
เหรอ
ขายได้ร้อยกว่าบาทใช้หมดแล้วไม่มีตังค์หมดแล้วจะกินมาม่าสักแก้วขอยี่สิบบาทจบ
อืม
ขอยี่สิบบาทจบ ซื้อมาม่าเซเว่นแก้วแก้วสิบสี่บาท มันมีสองเซเว่นเห็นไหมเขามีมาม่าขาย
แล้ว
น้ำไม่ต้องซื้อหรอกกินที่วินได้เขาให้กินไม่หวงหาขวดไปลองเอาขวดสะอาด
แล้วเรามีพี่น้องอะไรไหม
ซื้อซื้อก็เจ็ดบาทอ่ะ
เรามีพี่น้องไหม
พี่น้องแยกกันอยู่แต่อยู่โคราชหมดเลย ไม่ได้ไปอยู่กับเขาต้องแยกกันอยู่
แล้วโยม แล้วโยมมีทรัพย์สมบัติอะไรไหม
มีนามีไร่อยู่มีสวนอยู่
มีเหรอ
มีข้าวโพดปลูกเยอะเลย
เป็นเป็นของตัวเองเหรอ
พี่
ของของใครตัวเองหรือว่าเป็นของญาติ
ย่าทำอยู่จ้ะ
อ๋อของญาติ
ปลูกข้าวโพดปลูกกล้วยทุกอย่างอ่ะ มีสวน ผักบุ้งแตงกวาปลูกหมดเลย
แล้วโยมใช้ชีวิตอยู่แบบนี้มากี่ปีแล้ว
มาอยู่ปีกว่าแล้วอยากกลับบ้านไม่มีเงินค่ารถอยากไปหาน้องยังน้องสาวอยู่โคราชจ้ะอยู่พี่ไม้ คนเล็กก็เรียนหนังสืออยู่เลย
ถ้า
หกขวบแล้วคนเล็กอะอนุบาลอนุบาลสามคราวนี้มันไม่เข้าปหนึ่งปสองแล้ว ไม่ได้ไปไม่ได้ไปปีกว่าแล้ว แต่ไม่ได้ขอเงินใครนะ เร่ร่อนเยอะกลางคืนนะมาดูดิเต็มเนี่ยหน้าแบบออมสินเนี่ยนอนกันตั้งห้าหกเจ็ดคนอะ แล้วพวกนี้ไม่มีบ้านอยู่หรอกหาเดินขอเงินเขาเก็บของเก่าขายด้วย ไม่ได้ตังค์ใช้ กับข้าวมันต้องไปซื้อไปขอเอาเวลาเขาขายเดี๋ยวเขาจะให้เรากิน
แล้วถ้าสมมติว่าถ้ามีเงินสักสามสี่พันจะไปใช้อะไรเก็บเก็บ
เอาใครจะไปให้เยอะขนาดนี้คะ
อ๋อแล้วถ้าเกิดมีจะไปทำอะไร
ร้อยหนึ่งให้มันใช้เถอะ
อ๋อ
เออยี่สิบบาทก็พอแล้วมันต้องเอาเยอะใครจะให้เป็นพันเนาะ เราเกิดมาไม่เคยเห็นว่าก็ให้เป็นพันอันนั้นตาหนู อันนั้นชอบเร่ร่อน
แล้วถ้าเกิดมีแล้วจะไปทำอะไรเงินพันเงินเงิน
กลับบ้านเลยเลยส่งเขาลงกลับบ้านเลยเหรอ
กลับบ้านเลย
อ่าขึ้นโคราชรถโคราชไปเลย
แล้วจะกลับไปทำอะไร
จำนายตัวล่วงหน้า
แล้วแล้วกลับไปทำอะไร
ทำไร่ทำสวน
อ๋อจะกลับไปทำอะไรทำ
มีนานะนาก็มี น้องสาวก็อยู่จากคนเล็กอ่ะ
ตกลงนี่รอแค่ให้มีค่ารถให้กลับ
เออมีรถให้กลับไปเลยไม่ต้องเร่ร่อน
กลับจริงไหม
ไปกิน
เท่าไหร่พอค่าค่ารถเท่าไหร่พอ
ห้าหกสามสี่ร้อยก็พอแล้ว
พอแน่นะ
ค่ารถสี่ร้อยกว่าบาท ไปโคราชสี่ร้อยกว่าบาท
ถ้าหลวงพ่อให้นี่กลับ กลับเลยนะ
ไป
เหรอ
เอากลับเลยให้หนูอะ
กลับกลับถูกไหม
กลับถูกค่ะอยู่พี่ใหม่
กลับถูกนะ
มีรถทัวร์วิ่งอยู่
อ๋อ
ค่ารถแพงไปอะไปรถแอร์
แล้วจะไปทำงานไหวไหมสุขภาพหกหกสิบเก้าแล้ว
ปรับอากาศ ทำไหวอยู่ ทำไร่ทำนาได้
อ๋อ
มีสวนเยอะเลยเนี่ย
ส่วนใครส่วนเยอะส่วนคนอื่น
สวนของแม่พ่อแม่เสียหมดแล้วไม่มีพ่อแม่แล้ว
<laughs> ฟัง
น้องสาวอยู่อย่างเออ
ฟังมันมี
บวชเณรบวชพระสามองค์เลยที่วัดนะจ๊ะวัดอะไรเราจำไม่ได้แล้ว อยู่พี่ไม้อะจ้ะ บวชเณรสามองค์เลย
แล้วกลางคืนนอนอย่างนี้ยุงกัดไหม
ซื้อสเปรย์มาทามีผ้าห่มแต่ผม
อ๋อ
เสื้อผ้าฝากเขาไว้
แล้วยุงยุงยุงกัดไหม
ยุงมีเยอะซื้อสเปรย์เซเว่นมาทาห้าบาทจบ
อ๋อต้องต้องทา
เออมีสเปรย์มาทา บางทีก็ไม่ทาเรามีผ้าห่มห่มอยู่ มันเหม็นเหม็นไม่อยากทาบาง
แล้ว แล้วถ้าฝนตกล่ะ
บางที หน้าฝนก็อยู่ข้างในเลยนอนข้างในเลยงานกองศิลป์ถ้าไม่อยู่นี่ปีกว่าไม่มีเงินเก็บหรอก ขายขยะมาแล้วก็ใช้เงินหมดอ่ะหนูจะเอาขวดไปขายจะได้กี่บาทตอนเย็นอ่ะร้านยังไม่เปิดเปิดตอนเย็นอ่ะ เนี่ยนครชัยอ่ะ เห็นตลาดยิ่งรวยไหมเลยเซเว่นไปหน่อยอ่ะ เนี่ยที่เขาขายผลไม้เยอะๆเลยเซเว่นไปหน่อยอ่ะ นครชัยจ้ะเนี่ยไปอีกซอยเนี่ย เลยร้านน้ำฟันไปหน่อยอ่ะ
แต่ใจนี่อยากอยากกลับบ้านใช่ไหม
อยากกลับถ้ามีค่ามีค่ารถไปอ่ะ เออสามสี่ร้อยได้เอา
เอาแล้วทำไมเรา
หาค่ารถมาใครมามองดีเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสามสี่ร้อยแล้วทำไมเราหาเก็บ
ซื้อตั๋วขึ้นรถตั๋วไปไปบ้านเลยมันต้องมาอีก
ไม่นี่เดี๋ยวหลวงพ่อทำก่อนแล้วทำไมเราเก็บขยะอย่างนี้
ใจดำเนาะ
สามสี่ร้อยเราหาเก็บ ไม่ได้เหรอ
มันไม่พอกินมันกินกินเยอะจ้า
อ๋อ
มีเงินจะเข้าเซเว่นซื้อขนมกินหมดหรอไม่เหลือกินโค้กวันละสองสามแก้วอ่ะ ขวดขวดเล็กๆอ่ะ
แล้วถ้า ถ้าเราตั้งใจจะกลับแล้วทำไมเราไม่เก็บเงิน
โอ้ไม่มีมันใช้หมดละจ้ะ
ฮะ
ไม่มีทำไงไม่ต้องบังคับเรานะ
อารมณ์ดีเลยวะ ฮะ
เออไม่ใช่ครอบครัวแกไม่ต้องมาบังคับเราเออใช้หมดก็เรื่องของเราเออ
<laughs>
ไม่กินก็ ไม่ไหวดินั่นน่ะข้างบนเราขอทานบนสะพานลอยสองสามคนลงมาแล้วน่ะไม่มีคนวันนี้วันเสาร์จ้ะนั่นน่ะเขาไปนั่งขอตังค์กันเยอะน่ะสองสามคนเห็นไหมนั่นลงมาแล้วไอ้เขาไหมขอตังค์อ่ะไอ้นั่นสูบยาไม่เป็นไรผู้ชายเนาะผู้ชายต้องสูบยาเนาะกินกาแฟนะจ้ะลงมาแล้วเห็นไหมมันไม่ขอแล้วเห็นไหม ไม่มีคนวันนี้วันเสาร์จ้ะ
แสดงว่าที่เราอยู่งี้
ถ้าวันธรรมดาเทศกิจจะมาไล่มาให้ขอตังค์กัน มึงเก็บของเก่าได้เร่ร่อนเราไม่ว่าห้ามไปขอเงินบนสะพานลอยเขาไล่เทศกิจมาไล่อย่ามาให้ขอตังค์กันบนสะพาน
อ๋อ สรุปว่าของเราเอง
คนไม่ขอเงิน
ก็มี
ธรรมดาฮะ
มีพรรคพวกมีเครือข่ายที่รู้กันใน เขาเรียกชีวิตแบบไหนแบบ
บังคับเราอีกแล้ว
เร่ร่อนเหรอ
ใช่ บังคับเร่ร่อน
แล้วมีการ
ถ้ามีค่ารถหนูกลับบ้านแล้วแหละ
แล้วแล้วมีการถูกทำร้ายบ้างไหม
ทำสวนทำไร่ได้
ไม่ไม่มีใครมาทำร้ายทำทำร้ายไหมมาตี
ไม่มีจ้ะไม่มีจ้ะหนูอยู่คนเดียว เห็นหน้าเนี่ยก็ไม่เอาแล้ว เขากลัวเราแล้ว ไม่ได้อยู่กับใครหนูอยู่คนเดียว เขานอนก็นอนของใครของมัน
แล้วโยมมีลูกมีสามีไหม
ไม่มีครอบครัวจ้ะไม่มีไม่ไม่มีไม่มีภาระ ไม่มีแฟนอยู่คนเดียว
และคิดว่าอยู่แบบนี้ มันมีความสุขหรือความทุกข์หรือว่าเฉยๆ
ไม่มีอะไรเฉยๆจ้ะไม่ยุ่งกับใครอ่ะหนูอยู่คนเดียวอ่ะเขาให้กินเขากินไม่ให้กินก็ไม่เอา แล้วเขาให้เงินก็มาเอาแล้วแต่ <laughs> จะไปขอกับข้าวกินสะพานขาวทุกวันอ่ะ
แต่ถ้าถ้าได้เงินนี่ แล้วถ้าถ้า
ตลาดนั้นอ่ะ
สมมุติถ้าได้เงินแล้วจะกลับบ้านใช่ไหม
กลับบ้านอยู่
และกลับบ้านแล้วทางทางบ้านเขาจะให้เราอยู่ไหม
ต้องไปถามน้องสาวคนไหนเขาให้อยู่ไหมล่ะ
อ่า
เนนก็บวชวัดอยู่ พระสามองค์ เนนอีกองค์นึงจ้ะ น้องสาวคนเล็ก อันนั้นเรียนอยู่มหนึ่งแล้วอนุบาลแล้ว หกขวบเองนั่นน่ะ
เอาเดี๋ยวถ้าหลวงพ่อให้เงินไปสักสาม สามพันนี่กลับไหม
โอ้คงไม่เชื่อหรอกสามพันสามร้อยก็ให้มันให้เถอะร้อยหนึ่งก็ยังดีอะเนาะใครจะไปให้สามพันเออเขาพูดไปมั่วเขาไม่เชื่อหรอกแกก็เจ็บไปใช้เองเออ
<laughs> อ๋อ ให้ เดี๋ยวถ้าหลวงพ่อให้จริงๆอ่ะ เชื่อไหม
ยิ้มเขาไม่เชื่อหรอกค่ะ
เราจะไม่เชื่ออีก
ยี่สิบบาทก็ให้ให้ก็พอแล้ว
อ๋อ
ยี่สิบสามสิบก็พอเอามาเออหนูไปอย่างนี้แหละ
อ่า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 
เอามาสามสิบพอยี่สิบบาทก็จบเออไป
เดี๋ยวกลับนะเดี๋ยว
แล้วหนูไม่อยู่แล้วหนูไปอยู่ที่อื่นมา
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอยี่สิบจบ
อ่าเดี๋ยวจะได้ได้
ซื้อมาม่าแก้วจบเลยหนูไม่อยู่ที่นี่ไปอยู่ที่อื่นแล้วหนูก็มีของแค่นี้แหละมาเออ
ไม่ไม่
เอามายี่สิบบาทจบ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวหลวงพ่อให้ ให้สามพันจริงๆ
กูไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อ
ไม่ให้หรอก
อ่าเดี๋ยวลองดูให้ไหม
เฮ้ย เฮ้ย
ให้ไหมให้ไหมอ่าดูสิให้ไม่ให้
เฮ้ย เขาแกล้งเขาแกล้งเราว่าไม่ให้หรอก
อ่า ฮะ
ให้ดูเขาทำ
ไม่เขาไม่ได้แกล้งให้จริงๆเดี๋ยวดูอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปอยู่นี่แหละ
อ่า แต่ว่ากลับบ้านแน่นะ
ไปโดยไม่เห็นไม่ให้ไม่เห็นหน้าเลยไปอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ากลับบ้าน
เขาจำหน่ายตั๋วล่วงหน้าแล้วจ้ะ
อ่านี่หลวงพ่อให้เพื่อไปแล้วญาติไม่ให้อยู่จะได้มีเงินค่ารถกลับมา
เอาจะไปนี้เลยอ่ะ
อ่า หลวงพ่อให้จริงๆสามพัน
ดูที่มันจะให้กูไหมเออ
ให้จริง
ไม่บังคับกูไหม
มันไม่มี
กูเกิดมาไม่เคยเพิ่งเห็นครั้งแรกเลยเนี่ย
เป็นเป็นพระโกงทำไมเป็นบาป
ไม่มานั่งที่โต๊ะเลยมานั่งเล่นที่โต๊ะเลย
อ้าว
แต่หลวงพ่อให้ไว้สามพัน
เนี่ยสามพัน
โอเคอย่าเอาคืนนะ
เนี่ยอ่านี่เนี่ยคือ
เออไปแล้วไปซื้อตั๋วจ้ะ
คือหลวงพ่อก่อน
นี่นี่
สามพันเอาไปอยู่นี่แหละ
นี่ ได้เดี๋ยวให้นะ
เออไปเลยไม่ให้คนเห็น
เออเก็บไปดี
เออ เออไป
แยกแยกไว้แยกไว้
ไปซื้อตั๋วก่อน ไม่ต้องแยกหรอกไปแยกที่อื่นเดี๋ยวคนเห็นเราไปแล้วเออ
ฮะ อ่าเดี๋ยว เอาไม้คืนก่อนเอาไม้คืนก่อน
บังคับ
เออเดี๋ยวเอาไม้ก่อน เก็บให้ดีเดี๋ยวแยกไว้ก่อนแยกไว้เดี๋ยวจะเป็นปึ้งเดี๋ยวคนเขาเขารู้กัน
บังคับเดี๋ยวเดี๋ยวดมวางก่อนนะ
เออแยกแยกไว้ก่อนแยกไว้ก่อน
สามพันนะแยกไว้
อย่าอย่า อย่าไปถือปึ้งใหญ่แยกไว้แยกไว้
โอ้แยกไว้เออหนึ่งเดี๋ยวกูนับก่อนนะหนึ่งพันนะนะหนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ อ่าอ่า
อ่า
อ่าพันห้าอ่า
พันห้าเราจะ หนึ่งสองสามสี่ ห้า สองพันนะ
อ่า
อีกพันหนึ่ง สองสาม สี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าไม่ครบ
ครบนับมาใหม่คุณจะไม่ดี
อันนี้พันห้า
ฮะ
โอ้คุณนับผิดหาลากเลยอันนี้พอ
เออ ซ้อนกันอยู่เมื่อกี้
อืมโอ้ใช่ใช่ เดี๋ยว กินน้ำลายหน่อย หนึ่งสองสาม
<laughs>
สี่ห้าเออนี่แหละได้แล้ว
ครบไหม
นี่พันห้าเนี่ย จ้ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสามพันเป๊ะเลย
อ่า
หนูไปซื้อตั๋วลงไปเลยนะ
แยกแยกกระเป๋าไว้แยกแยกแยกไว้เดี๋ยวไปดึงมาเยอะเดี๋ยวคนเขาเห็นเออแยกใบร้อยใบอะไรแยกออกมา
อืม แยกออกมาอย่างนี้
แยกมาแล้วเออสองสามร้อยก็แยกออกไป
แยกออกมาสามร้อยอย่างนี้ไว้อย่างนี้
อ่าได้เดี๋ยวเอาไม้คืนก่อน
โอเค
เดี๋ยวเอาเอาเอาไม้
ยังไม่ได้เอาไว้เลย
เนี่ยดึงออกมา
เอาอะไรมาไว้อีกอะ
อ่าอ่าอ่า
ลืมมามัดห้อยคอ
อ่าแบ่งแบ่งพวกอ่าไป
โอเคตรงนั้นไม่ว่าเหรอ
อ่า อ่าไม่จะไปไหนก็ไปทีนี้
ออก
เอาเสื้อผ้าให้ขนมให้
หนีเลยนะ
อ่าแยกไป
เราไม่มีกางเกงใส่อยู่กางเกงยี่ห้อเดียวกันยังใส่เลยแหละ
อ่า อ๋อ หกสิบเก้านี้
ไม่ใส่เลย ก็ขอบใจ
ยิ่งกว่าจิ๊กยิ่งกว่าจิ๊กกีอีกโยม
ยิ้มให้เรานะ เกิดมันไม่เคยเห็นไหมเออไปอยู่นี่แหละหนูไม่อยู่หรอกเอาไปซื้อตั๋วโดยมึงหนีเลย
เอาไปเลยเอาถุงไปด้วยนะเอาไปเอา
ไปซื้อตั๋วเลยจ้ะ
จ้าไปเถอะ
ไปอยู่นี่อยู่นี่เลยหนีเลย
ไปพอดีไม่ได้อยู่แล้ว อ่านี่เลย เนี่ยญาติโยม วันวันนี้เจอ เจอเจอคนจริงแล้ว <laughs> ชีวิตสนุกดีเว้ย <laughs> แต่มาขำ เขาบอกให้ได้ยี่สิบเถอะจบเขาบอกไม่มีหรอกคนที่จะให้เงินเป็นพันไม่มี เขาก็คงคงไม่มีจริงๆอย่ามาหลอกเขาแล้วกันเขาบอกแล้วจะเป็นหนี้ไหมเขาบอกบอกไม่ไม่เป็น ไปเนี่ยโยมในชีวิตคนมันจะมีกลุ่มของเขาอยู่นะ อ้าวอ้าว หนึ่งนาทีก็จะจบนะ ก็ ก็ดูขำๆไปนะคลิปนี้ก็ให้เห็นว่า ชีวิตคนมันทุนไม่เท่ากัน แล้วก็การเป็นอยู่ก็ต่างกัน แล้วก็ชีวิตการรับรู้ก็ยังต่างกัน ความคิดความอ่านก็ยังต่างกันนะ ก็ขอเจริญพรสาธุญาติโยม